สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะมาทำคลิปความรักให้กับคนมีคู่ธาตุดินนะคะ คนมีคู่ธาตุดิน ธาตุดินก็ได้แก่ราศี พฤษภกันย์มังกรนะคะ มังกรพฤษภกันย์นะ โอเค คนมีคู่นะคะ ฟ้าเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในฝั่งของคุณ ฝั่งคนรักของคุณ แล้วก็อนาคตความรัก1เดือนนะคะ ฝั่งของคุณนะคะ ขึ้นใบแรกสเตนนะคะ ของคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ คุณเป็นผู้หญิงแกร่งเก่ง แล้วก็เหมือนแบบ ชอบควบคุมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ก็แบบ แต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนะคะนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบ ให้แฟนแบบเอาใจอะไรอย่างนี้นะคะ จะชอบที่จะให้แฟนเอาใจอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบเรียกร้องความสนใจจากคุณแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้มันเหมือน คุณไม่ได้เจอกันเหรอคะ คุณแบบมันเหมือนกัน มันมีแต่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันมีคิดถึงกัน นะคะ เหมือนแบบชาวธาตุดินอะ เหมือนได้คุยกันแบบ แชทคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบมีความคิดถึง มีความอยากมาหา นะคะ มีความ คิดถึงมากๆ อยากมาหาอะไรอย่างเงี้ย เขา นะคะ มีความคิดถึง อยากเจอ อยากที่จะแบบ ทำอะไรที่แบบว่ามากกว่านี้ มันคิดถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ในใจของคุณได้อะไรนะคะ ในใจของคุณน่ะ คุณคิดว่า คุณกับเขาเห็นไหมคะ คิงถือดาบ คิงถือดาบ คุณกับเขานี่มันมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณแบบ เหมือนแบบว่าเหมือน ลิ้นกับฟันอะ คิงก็ราคาก็แรงอะไรอะ แรงเหมือนกันทั้งคู่ แต่มันมีอะไรแปลกที่แบบ มันมีอะไรพิเศษในนั้นน่ะ มันมีอะไรที่แบบอัศจรรย์ที่แบบ ถึงเราจะร้ายแรงต่อกัน แต่มันแปลกที่แบบ มันเป็นอะไรที่ทำให้มีความสุขนะคะนะ มันทำให้มีความสุขแบบ เบิกบานหัวใจอ่ะมันเบิกบานหัวใจนะคะมันเบิกบานหัวใจมันเหมือนได้รับ การ เยียวยามันเหมือนได้รับการ เติมเต็มอ่ะเทน้ำ อะไรให้กันต่อให้แบบ มันเป็นขิงก็ราข่าก็แรงใช้คำพูดแรงๆต่อกันหรือพูดไม่ดีต่อกันยังไงนะคะมันแต่คุณรู้สึกว่า คุณโอเคอะคุณโอเคนะคะมันแล้วก็คุณรู้สึกเบิกบานหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงคือมันเป็นอะไรที่ยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ นะ แล้วก็อนาคตของคุณเหรอคะมันก็จะเป็นอย่างนี้อะค่ะมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้คุณกับเขาก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย เป็นอยู่อย่างนี้แบบ ไปเรื่อยๆนะคะต่อให้ทะเลาะกันยังไงนะคะก็กลับมา เป็นโลกทั้งใบของกันเหมือนเดิมนะคะ ทะเลาะกันยังไงก็กลับมาเป็นโลกทั้งใบของกันเหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้เหมือนแบบ คุณรอคอยเขาอยู่อะเขาก็ขึ้นสามไม้เท้าเหมือนกันน่ะเหมือนรอคอยกันและกันแบบ รอคอยที่จะมาเจอกัน นะคะอาจจะแบบอยู่ห่างกันหรือเปล่าต่างประเทศต่างจังหวัดต่าง คือมันอยู่ห่างกันน่ะตอนนี้ก็แค่รอคอยมาเจอกันนะคะ อาจจะแบบวันหยุดหรือเปล่าที่รอมาเจอกันวันหยุดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้สำหรับระยะสั้นนะคะถ้าระยะยาวก็คือต่างประเทศเลยซึ่งต้องรอเปิดประเทศเนาะ เพราะว่า The World นี่ก็เหมือนรอเปิดประเทศเหมือนกันนะ แต่บางคนก็อาจจะแบบ แค่รอวันหยุดที่จะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยenergy แต่ละคนก็ต่างกันนะคะโอเคนะ แล้วก็ในฝั่งของเขา เหมือนเขารอมาเจอคุณเหมือนกันนะคะเนี่ยรอมาเจอกันเขารออยู่เขามองคุณอยู่จากที่ไกลๆอะค่ะนะคะ ถ้าคุณอยู่ที่เดียวกันเขาก็แอบส่องแอบมองคุณผ่านสื่อโซเชียลอะไรแอบมองอยู่ไกลๆแอบมองคุณตลอดล่ะค่ะนะว่างไม่ได้คนคนนี้ว่างไม่ได้แอบส่องแอบมองคิดถึง เขาก็ อยากจะ ทำทุกอย่างเหมือนกันนะคะคนคนนี้ พยายามอย่างมากเลยนะคะที่จะ เข้าถึงคุณน่ะนะเขาพยายามอย่างมากเลยที่จะเข้าถึงคุณนะคะเขานี่แบบ มองไกลเลยนะคะมองคุณแบบเหมือนเป็น ปาฏิหาริย์เลยนะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ ที่แบบทำให้เขารู้สึก มั่นคงทางจิตใจ หรือไม่เขาก็อยากที่จะ เป็นครอบครัวกับคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เขาก็อธิษฐานตลอดแล้วค่ะว่า อยากให้ เราได้สุขสมหวังเป็นครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ อยากให้สุขสมหวังเป็นครอบครัวกัน ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เขารออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือน ทรมานใจอะ มันอยากที่จะแบบทำอะไรสักอย่างที่ให้แบบ อยากที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ในใจของเขานี่ เขารักคุณมากมากเลย นะคะ เขารักคุณมากๆ เขามีความสุขมากๆที่ได้ มีคุณน่ะนะคะ รักมากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ คุณเป็นเดอะซันในใจเขาอะ ทำให้หัวใจของเขานี่ พองโตมีความสุขแบบ ล้นเปล่งแสงอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ นะคะ เขาเหมือนได้ค้นเจอของล้ำค่า สิ่งมีค่า เขาเหมือนได้รับ พรอันประเสริฐ ได้รับสิ่งมีค่าอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ นะคะ คนคนนี้แบบ จะพยายามเต็มที่เลยนะคะ จะพยายามเต็มที่เลยเพื่อที่จะ แบบ ทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากๆอะ นะคะ เหมือนเขาจะพยายามทำทุกอย่างอะ ทำทุกอย่างเลย นะคะ แบบทำทุกอย่างเลย เหนื่อยแค่ไหนก็จะแบบอดทนนะคะ อดทน อดทน หรือไม่ก็เขาเหมือน อดทนไว้ที่จะยังไม่แสดงความรักออกในตอนนี้นะคะ นะ ยังไง ก็ energy โดยรวมเนาะ แล้วก็ ฟังไปเยอะๆแล้วกันนะคะ นะ อนาคตของเขาเหรอคะ เขารู้สึกว่า ต่อให้ต้องเจอปัญหามากมายยังไงก็ตามนะคะ ผู้คนมากมายนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ คุณก็เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเสมอละค่ะนะ คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเสมอ เมื่อแบบว่า ว่างจากความวุ่นวาย ว่างจากการงาน ว่างจากการแบบต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานน่ะ เขาก็จะแบบ มานั่งคิดถึงคุณอะไรอย่างนี้นะคะนะ คุณคือหนึ่งใน ดวงใจของเขาอะ เป็น The World ของเขานะคะไพ่คุณฝั่งคุณแล้วฝั่งเขาเหมือนกันเลยนะคะ The World 5 ดาบ ก็คือต่อให้ทะเลาะกันยังไงนะคะ ต่อให้ทะเลาะกันยังไงแบบ คุณเป็นตัวร้ายยังไงอะ <coughs> คุณก็เป็นที่หนึ่งในใจเขาเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่ดีค่ะ ต่อให้คุณเอาแต่ใจนะคะ เอาแต่ใจเป็นเด็กดื้อชอบแกล้งเขาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ ถูกรักอยู่ดีนะคะนะ คุณก็ เป็นหนึ่งในใจเป็น The World ของเขาอยู่ดีนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ นะ มาดูอนาคตความรักของคุณทั้งคู่นะคะ The Fool The Fool นะคะ แล้วก็ The Fool เนี้ยมันเหมือนความเบิกบานใจ เบิกบานใจ การให้อิสระแก่กันนะคะ ความเบิกบานใจ คือมันไว้ใจกัน แล้วก็เหมือนให้อิสระแก่กันแบบ ไม่ยึดติด ไม่อะไร พอมาเจอกันก็มีความสุขร่วมกันนะคะ นะ คุณกับเขาอ่ะ เขาก็เข้ากับเพื่อนของคุณได้ เขาก็เข้ากับเพื่อนของคุณได้ อะไรอย่างเงี้ย คุณเข้ากับเพื่อนของเขาได้ คือเข้ากันได้ดีอะค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความสุขสนุกสนานนะคะ แล้วก็ไม่ยึดติดต่อกันนะคะ ให้อิสระแก่กันในบางเวลานะคะ แล้วก็แบบ เขาจะเดินทางมาหาคุณเนี่ย เดี๋ยวจะได้เดินทางมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ นะ หากรอวันหยุดที่จะต้องมาเจอกัน หรือว่ารอประเทศเปิด หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ เขาจะต้องมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะนะ มายืนยันให้รู้ว่า เขาอะรักคุณมากมายนะ จะต้องมาเพื่อ ให้ความรักนี้มันแบบ มั่นคงต่อไปอะค่ะนะ มั่นคงต่อไปนะคะ เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ โรแมนติก ความรักที่รักแท้เท่านั้นนะคะ ที่เขาจะมอบให้คุณเนาะ คุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเขานะคะ เห็นไหมมันมีปลาโผล่ออกมาจากถ้วย ปลาที่ไหนโผล่ออกมาจากถ้วยเนาะ คุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาได้พบเจอนะคะนะ เป็นปาฏิหาริย์ เป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของเขา เป็นอะไรที่มาเติมเต็มเขาอะ เป็นอะไรที่มาเติมเต็มนะคะ 9ถ้วย 9เหรียญแบบ มีความสุขนะคะ มีความสุข มันมีความสุขที่แบบว่า เออ ใช่ คุณทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน อะไรอย่างงี้นะ แต่ มันมีความสุขที่ได้เติมเต็มกันน่ะ เออ นะคะ คุณเป็น The Star ของเขานะคะ ไพ่กองนี้ทั้ง The Star The Sun The World นะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยแบบ เข้ากันได้ดีอะค่ะ เข้ากันได้ดีเนาะ คุณจะรู้สึกภูมิใจนะคะ ที่มีเขาเนาะ เขาก็ภูมิใจที่มีคุณ คุณก็ภูมิใจที่มีเขานะคะ เหมือนการให้อิสระแก่กันเนาะ เออ ให้อิสระแก่กันนะคะ แล้วก็คนคนนี้ รักคุณมากค่ะ จะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะคะ นะ จะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะคะ มันจะสุขสมหวังนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณจะสุขสมหวังไปทุกอย่างเลยค่ะ The Star เกิดขึ้น3 ฟ้าเปิดไพ่3สำรับนี่ก็ขึ้นทั้ง3สำรับนะคะ ฝั่งคุณ ฝั่งเขา แล้วก็ฝั่งอนาคตนะคะ The Star เกิดขึ้นทั้ง3สำรับเลย คือคุณจะสุขสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ มีความสุขมากมายนะคะ ในความรักครั้งนี้เนาะ ในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ก็สุขสมหวังในความรักนะคะ เดี๋ยวฟ้าเปิดไพ่นางฟ้าให้นะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับชาวธาตุดินคะ ฮันนีมูน คุณจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ เห็นไหม รอวันหยุดหรือเปล่า ถ้าต่างประเทศก็รอ ถ้ากลับมาเจอกันนะคะ คุณจะได้ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวทะเลกันหรือเปล่า ช่วงนี้หน้าร้อน ไปที่ที่มีน้ำอะนะคะ ไปเที่ยวทะเล รีทรีต ไปกัน2คนด้วย ตัดขาดจากโลกภายนอก แบบถึงไปกับเพื่อนก็เหมือนไปกัน2คนน่ะ อะไรอย่างนั้นน่ะ สวีทกัน Healing Family Issue Healing เรื่องอะไรเนาะ Healing เรื่องอะไร Calling in your soulmate คิดถึงกันมากๆล่ะค่ะ Calling your soulmate นี่คิดถึงกันมากๆนะคะ Free yourself นะคะ เห็นไหมให้อิสระแก่กันและกันปลดปล่อยตัวเองนะคะ แต่ก็ The Fool ก็ขึ้นมา2ใบ คือการปลดปล่อยการให้อิสระแก่กันและกันนะคะ แล้วก็ Healing Family Issue นี่ก็คือพวกคุณอะเหมือนเยียวยากันตลอดอะค่ะ The Star ขึ้น3ใบเนี่ย คือเยียวยาดูแลรักษาใจกันตลอดนะคะ ไม่ให้มีปัญหานะคะ คุณทั้งคู่อะจะเหมือนแบบ คือถ้าเกิดปัญหาอะเห็นไหม คุณเป็น คุณรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงร้ายๆ เขาก็เป็นผู้ชายร้ายๆ แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ เติมเยียวได้เยียวยากันเหมือนมา มันแปลกๆที่แบบว่าเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะมันเบิกบานใจที่ได้อยู่ด้วยกัน อะไรอย่างนั้นนะคะ นะ จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ ชาวธาตุลมนะ รอวันหยุด รอวัน ที่จะได้มาเจอกันแล้วไปเที่ยวกัน โอเค ชาวธาตุลมก็ขอให้มีความสุขนะคะ กับความรักนะคะ ซัมเมอร์นี้ก็ อากาศมันร้อนก็ไปใส่บิกินี่เล่นน้ำกันเนาะ จะได้เติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน โอเค ชาวธาตุลม เอ้ย ธาตุดิน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ